สวัสดีค่ะบอกกับช่อง เอ แค แชแนล นะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาเห็นไหม ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะคะ ก็ว่างมากๆนะคะ ก็ยังไม่นอนนะคะ ก็จะมาสอนวิธีดูผู้ติดตามไลค์ไม่ใช่ ผู้ติดตามคนกดไลค์เป็นยังไงไปดู ถ้าใครไม่มี YouTube Studio นะคะ ก็ต้องไปโหลดมานะคะ นี่เห็นไหม ก็จะมีการแบบความคิดเห็นอะไรอย่างนี้ นี่นะคะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะคะ เวลาในการรับชมชั่วโมงนะคะ ก็จะเป็นจำนวนการดูนะคะ รวมคลิปของเราว่ามีคนก็คือคลิปของเรานะคะ มันจะมารวมกันนะคะ ช่องเราเป็นช่องที่เพิ่งเริ่มนะคะ อาจจะไม่มีอะไรมากนะคะ แล้วก็เห็นไหม การเปลี่ยนแปลงจำนวนผู้ติดตาม นี่ค่ะ ดูตรงนี้ ดูตามวงกลมนะคะ นี่พี่วงไว้ให้เลยนะคะ นี่นะคะอยากดูแบบไทม์ไลน์นะคะ ก็อันนี้นะคะ กดเข้ามานะคะ ก็จะเจอแบบว่าวิดีโอของเราก็จะมีแบบนี่นะคะจำนวนของคนดูนะคะ นี่นะคะ เป็นไง ก็จะมีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ผู้ชมนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ถ้าอยากดูวิดีโอของทุกคนนะคะ กดมาที่นี่นะคะ นี่นะคะ ก็เอาจริงๆก็
เออไปแล้ว
ทำ คลิปมานานแล้ว
ไอ้เอ้ยมานอนแล้วเด้อ
อันนึง
อืมยายหลับแล้วเด้อ
เป็นอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ
สามทุ่มสี่ทุ่มแล้วเด้อไอ้แขกก็ได้หักก็ดีกันเลย
บ๊ายบายนะ
อืม